อ้าวมาสวัสดีครับวัยรุ่น เข้าวงการ FiveM นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าเปิดไมค์ยังไงให้ติดแล้วก็บอกข้อมูลแบบละเอียดเกี่ยวกับ การตั้งค่าเสียงนะครับของเกมแล้วก็ของไมค์นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับก็ มี Discord ก่อนนะครับเพื่อทดสอบไมค์ว่าไมค์ติดไหมกดตรง Setting อ่าปุ่มเมื่อกี้ครับปุ่มฟันเฟืองด้านซ้ายนะครับ กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Voice and Video อันนี้เสียงและวิดีโอนะครับถ้าเป็นภาษาไทย อ่าทีนี้เนี่ยให้เราเลือก Input Mode เป็น Voice Activate เอ้ย Voice Activity นะครับอ่าเลือกอันแรกนะครับผม เสร็จแล้วปรับตรงนี้ให้เป็น on นะครับ อ่าแล้วเราก็เลือกไมค์ทีนี้เนี่ยถ้ามาเป็นสีเขียวแบบเนี้ยแปลว่าไมค์ตัวนี้ก็คือไมค์ที่เราใช้ก็ ก็คือ Input ของเราก็คือไมค์ของเรานั่นเองนะครับชื่อนี้ นะครับผม อ่ะส่วน Output เนี่ยก็คือลำโพงเนี่ยมันมีหลาย Channel มากนะครับผม อ่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยว่าตกลงแล้วเราใช้ Channel ไหนนะครับอันนี้ไม่ต้องดูนะครับอ่าให้ดูตรงนี้ คลิกขวาที่ไอเสียงตัวนี้ครับแล้วกด Open Volume Mixer ตรงนี้ครับ จากนั้นมันจะบอกชื่อด้านบนเลยนะครับว่า นี่ครับ ชื่อของอ่า output ของเราก็คือชื่อนี้นะครับผม อ่าโอเค นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็เข้าไป ตั้งค่าในเกมได้เลยนะครับอ่ะ ก็เปิดเกมนะครับกด อี เอส ซี นะครับผมแล้วไปที่ settings นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็เลือก voice chat นะครับ อ่ากดคลิกไปสองรอบให้มันขึ้นในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วกดลูกศรนะครับเป็น on ก็อย่างที่บอกครับ output อ่ะทำให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงกับตรงเนี้ย ถ้ามันถ้ามันของเรามีหลาย channel เนี่ยก็ทำให้มันตรงนะครับ อ่าโอเคเป็นอันนี้นะครับอ่าเราปรับตรงนี้ให้สูงสุดนะครับ สูงสุดเลยนะครับ voice chat volume นะก็คือการได้เปิด เปิดหูเพื่อได้ยินเสียงเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเรายิ่งเพิ่มเยอะ เราก็จะได้ยินเสียงเพื่อนดังขึ้นนะครับผม อ่าส่วนตรงนี้ก็คือเสียงรถเสียงปืนหรือว่าเสียงบรรยากาศเสียงท้องฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ อ่าโอเคถ้าเราปิดถ้าเราปิดอย่างเงี้ยก็คือว่า เวลาเพื่อนเรากดเปิดไมค์พูดเนี่ยทุกอย่างมันจะเงียบหมดเลยครับได้ยินแค่เสียงเพื่อนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดเพิ่มมานิดหน่อยเนี่ยก็คือตอนที่เพื่อนเราเปิดกดกดเปิดไมค์เนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงรถเสียงเครื่องยนต์เงี้ยครับ อ่าถ้าเราเพิ่มสุดเลยมันก็จะไม่มีการเบานะครับ อย่างเช่น ถ้าเพิ่มสุดเนี่ยก็คือปกติแล้วเสียงรถมันจะ ดังของมันอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราเพิ่มสุดเนี่ย แล้วเพื่อนเราเปิดไมค์มันก็จะไม่เบาลงนะครับเสียงรถอะไรพวกนี้นะครับ อ่าโอเคก็มาปรับใช้กันได้ ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนเพลงอย่างเช่น คนในเซิร์ฟคุณอ่ะเปิดเพลงนะครับผม แล้วเพื่อนคุณเปิดไมค์อ่ะถ้าคุณปิดอย่างเงี้ยก็คือเพลงแม่งดับนะครับผม แต่ถ้าเปิดมานิดหน่อย เพลงมันก็จะเบาลงเวลาเพื่อนคุณเปิดไมค์อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเต็มหมดนะครับ อ่ะไม่เต็มดีกว่า ผมแนะนำว่าครึ่งช่องดีกว่านะครับ ก็ครึ่งช่อง เผื่อเราจะได้ยินเสียงเพื่อนเราชัดขึ้นนะครับ อ่ะมาส่วนของไมโครโฟนนะครับ เราก็ปรับตรงนี้เป็น enable นะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ input ตรงเนี้ยขอให้มันตรงกับไอ้ที่เราเช็คเมื่อกี้นะครับ เนี่ยที่มันขึ้น ถ้ามันเขียวๆอยู่แปลว่าไมค์ไมค์ตัวนี้ติดนะครับ input device ตัวนี้ติด แล้วก็เลือกชื่อตรงนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผม อ่าของใครเป็นไอ้ voice activate เนี่ยก็เลือกเป็น push to talk นะครับผม ไล่สองช่องล่างเนี่ยก็เปิดให้สุดเลยนะครับ จริงๆสำคัญนะครับ แต่ถ้า ถ้าบอกว่าไมค์ดังเกินไปแล้วก็ถ้าเพื่อนคุณบอกว่าไมค์คุณดังเกินไป คุณก็ลดตรงนี้ลงหน่อยก็ได้นะครับ อ่าโอเค ไมค์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ของผมเป็นคอนคอนเอคอนเดนเซอร์นะครับ อ่ะมาถึงไอ้ปุ่มที่จะกด to push to talk เนี่ยก็คือปุ่มที่กดเพื่อพูดนะครับ มา key มาตรง option ตรงนี้นะครับ key binding key binding หรือเปล่านะครับ กดคลิกเข้าไปสองรอบนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ จี ที เอ ออนไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้ตั้งค่าตรงนี้ครับ push to talk นะครับผม แล้วก็แค่ถ้าของใครเนี่ยไม่ได้ตั้งหรือตั้งเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ผมแนะนำเป็นตัว N นะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดเปิดไมค์ในขณะที่เรากำลังวิ่งอยู่ได้นะครับ อ่า มันจะได้สนุกสนานต่อการเล่นนะครับ เป็นตัว N นะครับ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้ ถ้าเราตั้งตั้ง device เนี่ย ถ้าเราตั้งตรงเนี้ยตรงกับตรงกับที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย มันจะไม่มีปัญหากับการได้ยินนะครับผม อ่า โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีความสุขกับ roleplay นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ